ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ หาเลาะเก็บเห็ดครับมื้อนี้ มาแต่เช้าครับ มาผู้เดียว ลอดออกไปนี่ก็สิเข้าไปทึมนี่แหละครับพี่น้อง ต้นนานี่ คอยหมุนนำทึมนำป่า มาแต่เช้าอาจสิมืดแน่เนาะครับเนาะ จั่งใดยังถ้าติดตามรับชมนำบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าอันสิมีเห็ดบ่มื้อนี้ เฮาสิได้บ่ ไปครับ ถ้าติดตามนำกันครับ นี่ครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ครับ เก็บก่อนพี่น้อง ไปตื่มกันเนาะครับ หาไปเบิ่งอีกครับ หมุนๆ ไปแถวนี้ครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกัน หมุนเข้ามานี่เห็นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่านี่บานแน่แล้วครับ เฒ่าแล้วดอกนี่ครับ กลมกลืนกับธรรมชาติเลย มันใบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กับใบนี่ นี่มันใบเดียวกัน แต่ว่านี่เห็ดเนาะครับ เห็ด นี่นะ เป็นเห็ดครับ หมุนเข้ามาก็เจอมันบานแล้วครับ นั่งหาไปอีกครับพี่น้อง งานพอได้แกงกินเช้า บ่าวไก่มาเช้าแน่อยู่ครับมื้อนี้ ย่านบ่ทันหมู่เขาเจ้านะครับ เอาไปเบิ่งนำบ่าวไก่อีกครับ ครับผมพี่น้อง เข้ามานี่พ้อสองดอกครับ หมุนเข้ามาฮูนี่ นี่ครับดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ พ้อสองดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวยังตาติดตามกันเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้จะได้พอแกงบ่ สองดอกแล้วครับ หม่องนี้ ไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ ทดสอบสายตาครับ นะครับ อยู่ข้างกลางกล้องนี่ครับ ดอกหนึ่ง ลี้อยู่ในเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวไก่สิเข้าไปเอาให้เบิ่งครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ มาผู้เดียว มาแต่เช้าเนี่ยครับ เห็ดกะอึดๆ แต่ละพี่น้อง มีคนหาหลาย นี่ครับ นี่ ดอกเห็ด บานเนี่ยนะครับ เหลือหลอดตาคน หาซอกหาไงไปแนวนี้แล้วครับ มันกะลี้กะบังตาคน ดอกใหญ่อยู่ครับ บานเพ้อเวอ เอา หาเบิ่งกันอีกครับผม นี่ มาพ้อนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดผึ้งทามเฒ่า เหลือตาคนครับ เฒ่าแล้วครับ คราวเดียว บานเพ้อเวอเลยครับ บานเพ้อเวอเลย <coughs> มือสิจังฟังข้างหนึ่งนะครับ สีเฒ่า แกงเฒ่าๆ นี่แซ่บแล้วครับ ส้มไปรวย เอ้ย สดบาดนี่ มื้อนั้นก็ลวกลิ้นบ่าวไก่ แซ่บแฮงหลายพี่น้องเอ้ย สวดโลด ไปครับ ไปเบิ่งอีกครับ หามันเหลืออีก ครับผมพี่น้อง เข้ามานี่พอจะเห็นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เฒ่าๆ แต่พร้อมบ้านครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ เฒ่าเป๊ะๆ อยู่นี่ เฒ่าแล้วครับ <laughs> ขายาวกิเล โอ้ย มื้อนี้พ้อแต่เห็ดเฒ่าพี่น้อง มันดนแล้วมันก็เฒ่าไปนำนะครับนะ เอา เดี๋ยวบ่าวไก่หาไปอีกสักก่อนพี่น้อง เฮาสิได้จักดอก จักถ่าติดตามชมกันอีกเทื่อนึงครับ ผ่านเข้ามานี่พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง โดนๆ จังพ้อครับ โอ้ย มีเป็ดเลดพี่น้องผม นี่ครับ เห็ดผึ้งทาม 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 เฒ่าพี่น้องครับ มีเป็ดเลด หมุนออกก่อนพี่น้องเอ้ย สัวสิพ้อเนาะพี่น้องเนาะ สิได้แกงน้อยๆ นะครับ มื้อนี้ ได้บ่หลายดอกหรอกครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวไก่มาตลอด พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงเด้อครับ นี่ครับ รายได้ ได้แกงน้อยๆ แล้วครับ มื้อนี้ เอาเดี๋ยวหาเบิ่งไปอีกสักก่อนครับพี่น้อง ออกไปปองจังสิละ ค่อยลัดค่อยเลาะไปนี่ บัดหาได้ตื่มกันอีกจักดอกสองดอกเนาะครับเนาะ ไปครับ หาลัดเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง หามันพ้อ มันชอบจะเกิดนำจั่งซี้ล่ะครับ ถ้ามันมีจักดอกสองดอกเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แกงกินเช้าครับ แกงยื่งดีแท้เด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดอกหนึ่ง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว นั่นพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่ อุ้ย ถ้ำนี้มันเป็นตาย้านนะพี่น้อง บ่แม่นมีเพิ่นผู้เธออยู่นี่อยู่บ่ครับ เบ้ย ถ้ำนี้ อาจจะมีตัวอะไรซ่อนเร้นอยู่นี้ก็เป็นได้ โอ้ ถ้ำนี้เป็นตาย้านพี่น้อง เป็นตาย้านถ้ำนี้ นี่ครับ เอาเห็ดดีกว่าเฮา นี่ครับ นี่ ดอกเห็ด มาหลบลี้ตาคนอยู่จั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ๆ เฒ่าๆ พี่น้องเอ้ย ดอกเฒ่าๆ แก่ๆ เอา หาเก็บหาเล็มไปนี่ หาได้แกงกินข้าวเช้าพี่น้อง หาส่องอีกก่อนครับ โอ้ ตาย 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 เก็บปีนพี่น้อง เก็บปีน ไม้เก็บผ้าปีนครับ เอ้า โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องนะ เอาเบิดแล้วล่ะ มันเฒ่าพี่น้อง นี่ครับ เฒ่าเปียเปียเปียดเบิดล่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เฒ่าเปียเปียดเบิดล่ะ ให้มันเพาะเชื้อต่อไปเนาะครับเนาะ หาเอาดอกที่มันกินได้ ไปเลาะไปอีกครับพี่น้อง หาได้ตื่มมันอีก อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง มาฮอดนี่มาได้อยู่นี่อีก มาเห็นอยู่นี่อีกครับ ทางคนมานี่ครับพี่น้อง ทางคน ไกลมานี่ บาดมันมาบังอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ มันลี้ตาคนพี่น้อง เสร็จบ่าวไก่จนได้แล้วพี่น้อง ดอกนี้ยังนุ่มๆ อยู่ครับ ยังแน่นอยู่ สิได้พอแกงแล้วพี่น้อง ผมว่านี่หาไปหามา สิพอแกงแล้วครับ สิพอแกงแล้ว เอา หาไปนำบ่าวไก่อีกครับ เทื่อได้แกงนะ คือเลยเด้อพี่น้อง สิคือแล้วครับ ได้ถ้วยหนึ่งแล้วครับ ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ไปครับ ไปหาเลาะอีก ครับผมพี่น้อง นี่มานี่ นี่มาพ้อเพอเวอร์อยู่นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง บานเพอเวอร์อยู่นี่ ดอกนี้สิคือแน่พี่น้อง สิคือดอกเห็ดแน่ครับดอกนี้ เอาเก็บเก็บพี่น้องครับ เก็บเก็บ ยังหนุ่มๆ อยู่ครับดอกนี้ ใหญ่เติบครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ไปครับ ไปเบิ่งกันอีก อยู่ในนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวไก่เลาะไป คันเห็นก็จั่งได้เฮ็ดถ่ายให้พี่ให้น้องผมเบิ่งนะครับ คันถ่ายไปเรื่อยๆ กว่าสิเห็นดอกหนึ่งมันก็ดนอยู่พี่น้อง เห็ดมันก็เบิดไปนำครับ เห็นดอกใดก็จั่งเอาให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ถ่ายเบิ่งครับ ดอกมันเกิดอยู่จั่งซี้ล่ะครับ มันจั่งบ่ช้าเวลาพี่น้องรับชมนะครับ นี่ โอ้ ดอกนี่ใหญ่แข็งกระโดดอยู่ครับพี่น้อง ยังแข็งอยู่ ยังเป็น อันนี้เป็นตะยำปุ๊ดยำปุ๊ดดีอยู่นะครับเนาะ ถ้าติดตามบ่าวไก่ปีนะครับ รับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ไปนำเด้อครับพี่น้องผม บ่าวไก่ก็สิได้มีกำลังใจพาพี่น้องหาเลาะ หาปลาแหน่ หาหน่อไม้ หาเห็ด หาต่อนกเขาครับ ไปเรื่อยๆ แล้วครับ ชีวิตบ่าวไก่ติดดินติดหญ้าไปนี่แหละ นำป่านำดงครับ อ่ะ ไปพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง หาเลาะไปอีกครับ หาเก็บเห็ดเฮา ครับผมพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ น้ำก็บ่ได้เอามา หิวข้าวพี่น้อง หิวน้ำ เห็ดก็ได้แน่อยู่แล้วครับ ได้แกงถ้วยหนึ่งครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ฮังนกฮ้างครับพี่น้อง บ่าวไก่จะเอาไปฮองฮังนกเขา นี่ มันตกลงมา มันเป็นฮังฮ้างของเขาครับ จะไปฮองให้ฮังให้นกเขานะครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกเห็ด เอ้ย มีแต่ดอกบานๆ มื้อนี้เจอแต่ดอกเฒ่าๆ ครับ ดอกบานๆ ได้แกงใหญ่หนึ่งครับมื้อนี้ ได้แกงใหญ่หนึ่ง สีสันสดใสครับ ได้แกงสวยแล้วพี่น้องผม นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นก่อน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อครับ ที่ติดตามรับชมอาจารย์เซียนต่อนกเขาใหญ่ทุกๆ ท่านก็ได้ เซียนยกสะดุ้งหาปลา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ เซามีแฮงพี่น้อง นี่ไดโนเสาร์บ่าวไก่ดอกนี่ บ่าวไก่มาเฮ็ดเพิ่นไว้คือบ่พี่น้อง คือไดโนเสาร์บ่ <laughs> ต้นไม้ไดโนเสาร์บ่าวไก่นะครับ มันก็เป็นหัวสงกออกมา บ่าวไก่ก็เอาผ้ามาให้ตากเช็ดตามัน แล้วก็มาบากเช็ดปากมัน แต่โดนนะครับ หลายปีละ เว้ามานี่ก็ได้ แต่บ่าวทีมบ่าวเตยยังน้อยๆ เพิ่นครับ เพิ่นก็อยู่นี่ ต้นไม้ไดโนเสาร์ของบ่าวไก่ แต่กี้บ่าวทีมก็ขึ้นนั่งพี้ครับ บ่าวทีมก็ขึ้นนั่งเทิงหัวเพิ่น บ่าวไก่ก็ได้ถ่ายรูปใส่ ต้นไม้ไดโนเสาร์ครับ ยังเป็นต้นเป็นๆ ครับพี่น้อง ยังเป็นต้นเป็นๆ อยู่ ยังเป็นต้นเป็นๆ อยู่ครับ ธรรมชาตินะครับ สรรสร้างแต่งขึ้นมา บ่าวไก่ก็ตื่มแหน่เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เป็นปากเป็นตา ครับผม ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ่าวไก่ขึ้นเมือก่อนพี่น้อง หากินน้ำ หาเฮ็ดแนวกินก่อนครับ บ่าวไก่มาผู้เดียวครับ สวัสดีครับ